คุณผู้ชมครับ ฟังก์ชันนี้มันเหมาะกับพ่อบ้านใจกล้าแบบเรามากเลยครับ มาดูกัน เห็นไหมครับ เพียงแค่ผมใส่รหัสล็อกหน้าจออีกแบบหนึ่งมันก็จะสลับมาอีกบัญชีหนึ่งแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ใช้สมาร์ทโฟนชาวครอบครัว OPPO ทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผมนายตึงหนืดอีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้ามือถือ oppo Reno ห้า นั่นเองนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับนี่เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับมันถูกเพิ่มเข้ามาตั้งแต่มือถือ oppo Reno ห้า นี้เลยนะครับจริงๆแล้วเจ้าฟังก์ชันโคลนระบบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับฟังก์ชัน Multi User ผู้ใช้หลายคนอย่างที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้จะช่วยให้เราสลับบัญชีในมือถือได้ครับทำให้เหมือนกับว่าเรามีมือถือหลายเครื่องในเครื่องเดียวกันนั่นเองนะครับแต่สำหรับเจ้าฟังก์ชันโคลนระบบเนี่ยมันจะพิเศษไปกว่านั้นครับเพียงแค่เราใส่รหัสล็อกหน้าจออีกแบบนึงมันก็จะสลับบัญชีให้อัตโนมัติเลยครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าใช้งานฟังก์ชันโคลนระบบในมือถือ Oppo Reno กันเลยครับอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่การตั้งค่าครับ ปึ๊บหลังจากเข้ามาในการตั้งค่ามือถือแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับหาเมนูความเป็นส่วนตัวนะครับเมนูนี้เลยความเป็นส่วนตัวเข้าไปเลยนะครับปึ๊บพอเราเข้ามาในเมนูความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับเราก็จะเห็นเลยครับว่ามันมีเมนูหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือการโคลนระบบนั่นเองนะครับเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูการโคลนระบบแล้วนะครับต่อมาให้เรากดที่ปุ่มเริ่มต้นได้เลยครับปึ๊บในกรณีที่เรายังไม่เคยตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอของเครื่องนะครับทางระบบเนี่ยจะให้เราตั้งรหัสล็อกหน้าจอก่อนนะครับเราก็คลิกที่ปุ่มตั้งรหัสผ่านเลยครับปึ๊บจากนั้นให้คุณผู้ชมใส่รหัสผ่านตามที่ต้องการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านครั้งแรกเสร็จแล้วนะครับเขาจะให้ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หลังจากรอสักครู่นะครับต่อมาก็จะเป็นหน้าตั้งรหัสผ่านระบบโคลนครับตรงนี้นายตึงหนืดขอทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อนนะครับกรณีที่เราตั้งรหัสผ่านครั้งแรกเนี่ยให้เข้าใจว่าเป็นการตั้งรหัสผ่านมือถือเครื่องแรกนะครับก็คือระบบที่หนึ่งนั่นเองส่วนการตั้งรหัสผ่านครั้งนี้ก็เหมือนกับการตั้งรหัสผ่านมือถือเครื่องที่สองนั่นเองนะครับเพราะว่าเรากำลังใช้ระบบการโคลนเหมือนเรามีมือถือสองเครื่องอยู่ในเครื่องเดียวนั่นเองนะครับจากนั้นให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ ปึ๊บหลังจากกดที่ปุ่มถัดไปแล้วนะครับต่อมาให้คุณผู้ชมตั้งรหัสผ่านอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับมันเหมือนกับการตั้งรหัสผ่านมือถือเครื่องที่สองนั่นเองตรงนี้ผมก็จะเริ่มตั้งเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราสร้างระบบที่โคลนแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราลองเข้าสู่ระบบโคลนนะครับให้คุณผู้ชมคลิกที่ปุ่มด้านล่างได้เลยครับ ปึ๊บ ระบบจะทำการสลับบัญชีให้เรานะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้เราจะกลับมาที่หน้าหลักหน้าล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราใช้สอง user เสร็จแล้วครับ สมมุติว่าผมจะกลับไปใช้ user หลักนะครับ ผมก็จะใส่รหัสผ่านหน้าจอ user หลักครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมครับ พอผมใส่รหัสล็อกหน้าจอ user หลักนะครับ คุณผู้ชมลองกลับออกมาหน้าหลักนะครับโอเค ตอนนี้ผมยังอยู่ใน user หลักนะครับ ข้อมูลต่างๆในมือถือของผมยังอยู่ครบนะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมต้องการไปใช้อีก user หนึ่งอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ระบบที่เราโคลนไว้นะครับ ให้เราทำการเปิดปิดหน้าจอครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอของอีก user หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม หก เก้า นะครับ มันก็จะสลับให้ทันทีครับ ซึ่ง user นี้มันก็จะเหมือนมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมเราจะไม่มีข้อมูลอะไรจาก user หลักนะครับ เหมือนเรามีมือถือสองเครื่องในเครื่องเดียวกันเลยครับผม สามารถใช้งานได้ปกติทั่วไปเลยครับ เหมือนกับว่าเรามีมือถืออีกเครื่องหนึ่งเลยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเราสามารถกลับไปบัญชีใดบัญชีหนึ่งได้ตลอดเวลาครับ เพียงแค่เราใส่รหัสหน้าจอของบัญชีนั้นนั่นเองนะครับ มันก็จะสลับให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม เป็นอะไรที่สะดวกและดีมากๆครับและผมเชื่อว่าในมือถือ OPPO รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนี้ให้เราได้ลองใช้งานกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้สองบัญชีสลับไปมาแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปิดใช้งานหรือว่าการลบฟังก์ชันนี้กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากลับไปที่บัญชีหลักของเราก่อนนะครับ เราก็ใส่รหัสบัญชีหลักของเราเลย พอเรากลับมาที่บัญชีหลักแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปที่การตั้งค่าครับปึ๊บ จากนั้นนะครับไปที่เมนูความเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็จะเข้าไปที่การโคลนระบบนั่นเองนะครับปึ๊บ และในกรณีที่เราต้องการลบฟังก์ชันการโคลนระบบนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตที่สองจุดด้านบนบริเวณมุมขวาบนตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนูลบระบบโคลนเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นให้เรายืนยันรหัสผ่านครับ นั่นก็คือรหัสล็อกหน้าจอของระบบหลักนั่นเองนะครับ ในที่นี้ของผมก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเองนะครับ พอเรายืนยันรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้าโคลนระบบครับ แล้วก็มี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างนั่นเองนะครับ ถ้าเราแน่ใจว่าจะลบเราก็เลือกที่ปุ่มลบได้เลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ระบบโคลนของเราก็จะถูกลบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้งานได้เพียงแค่บัญชีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่รหัสของระบบโคลนนะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม หก เก้า ก็จะเห็นว่ามันไม่สลับบัญชีให้แล้วนะครับ เพราะว่าเราลบไปแล้วนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับฟังก์ชันระบบโคลนในมือถือ oppo รุ่นใหม่ๆ อย่างมือถือ oppo reno ห้า Series นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมรับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย